ต่อมา พอมันเหลือห้าเส้น ห้าเส้น บัดนี้เฮาต้องได้เสียบเด้บัดนี้ เฮาก็มาเอามีดตัดเล็บมาตัดปลายมัน แหลมปลายมันไว้จักหน่อย พอเฮ็ดปลายมันไว้แหลมๆ จักหน่อย สีดน้ำใส่ คือเก่าหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้เฮาสิได้เสียบเอา เสียบไม้ตาม ตอนสิจอด เส้นต่อไป คันมันเหลือส้นยาวๆ แด่มันก็สิเฮ็ดง่ายอยู่ อันนี้ส้นมันสั้น มันก็ต้อง คันผู้บ่ชำนาญก็สิยากช้าแด่ เส้นต่อมา อันนี้เฮาม้วนแบบลอดเส้นเดียวนะ ปกติมันสิลอดสอง เพีย คันตอกยาวมันสิลอดสองเส้น แต่ว่าอันนี้เฮาม้วนแบบลอดเส้นเดียว ตอกสั้น ตอกสั้น เวลาเฮาสานเฮาก็จ่งส้นสั้นๆ ไว้ เพื่อว่าให้ติบข้าวเฮายาว เตรียมกันออกไปอีกจักนิดนึง ใส่ความพิถีพิถันจักหน่อย ได้ละ เหลือสองบัดนี้ เหลือสอง เฮาก็บิดคือเก่านี่แหละ ผ่านเส้นนี้มา ปั๊บมานี่ เอามือกดตัวนี้ไว้ ทับไว้ บ่ให้มันดิ้นออก นี่ เฮาก็เอาไหมตัวนี้แทงตามสอดตามทางมันนี่ ตัวนี้แทงเข้ามา บัดนี้เหลือเส้นเดียว เหลือเส้นเดียวนี่ เฮาสิพับ เฮาก็ต้องพับลอดเส้นทางหน้าไปเด้ มันสิได้สอดเด้บัดนี้ สอดลอดเส้นทางหน้า เส้นทางหน้านี่ มันสิมีเส้นหนึ่ง เฮาก็ลอดเส้นนี้ จิก เฮาลอดเส้นนี้ไว้ซะก่อน ลอดเส้นนี้ไว้ซะก่อน แล้วบัดนี้สิได้ลอดอีกต่อหนึ่งบัดนี้ เส้นสุดท้าย กึบนี่ แต่ว่าคันเฮาม้วนลอดสองทีแรกหั่น มันสิได้ลอดสองเส้น กึบนี่ อันนี้เฮาม้วนเส้นเดียว ลอดเส้นเดียว มันก็ลอดได้เส้นเดียว เวลาเฮาม้วนแล้ว มันก็สิออกมาประมาณนี้ อันนี้หม่องเฮาจอด อันนี้ม้วนแล้ว สำคัญหม่องจอดนี่พี่น้อง ฉีดน้ำใส่ นี่เฮาก็ตัด ตัดเฮาก็ใช้มีดนี่แหละ มากดทับไว้ เรียบร้อย เฮาตัดสันในออกเรียบร้อย บัดนี้ ตัวส้นนี่มันสิสั้นขนาดใดพี่น้อง สั้นนี่เฮาบ่สามารถจะเอามีดตัดได้ เฮาก็เอามีดตัดเล็บนี่หนีบออก เฮาม้วนจนจ้ำคักจ้ำแน่ แทบสิบ่ได้ตัดตอกถิ่มเลย แต่ว่าคันตอกยาวเฮาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้ดอก คันตอกยาว อันนี้ไม้สั้น พัดอยากได้กล่องใหญ่กล่องยาวแหน่ เวลาตัดมันก็ได้ระวังอยู่ เพราะว่าย้านริมทางลุ่มนี่มาตัดเอาขอบตัวนี้ มันก็ระวังเอา มันสิมาตัดขอบตัวที่เฮาม้วนนี่ มันสิขาดถิ่ม เฮาก็พยายามกดปากมันนี่ลงไป กดขอบมันนี่ลงลุ่มไว้ แล้ว ตัดแล้วมันก็สิออกมาประมาณนี้แหละ ขั้นตอนต่อไปก็สิเฮ็ดให้อีก เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเป็นตอนพับ เพราะว่าคันเฮาสิเฮ็ดพับพร้อมเลยหั่น มันบ่อยู่ในความเรียบร้อย บ่อยู่ในความพร้อมปานใด ก็เลยเอาเป็นอีกคลิปหนึ่งต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่าเฮาต้องไปดูแลความเรียบร้อยของมันซะก่อน หม่องใดมันเป็นเงี่ยนเป็นสนอิหยังบ่ดี เฮาก็ต้องไปตัดไปเล็มออกซะก่อน เอาคลิปนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปก็ติดตามกันอีก เป็นตอนพับตอนเฮ็ด เฮ็ดแบบใดมันจั่งค่อยสิได้ตามที่เฮาต้องการ มันสั้นๆ แบบนี้เฮาสิไป เวลาเฮาพับแล้วเฮาสิเฮ็ดแบบใดพี่น้อง ติดตามคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ